สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม STOP คริปสั้นครับ และคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Car Parking เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะมาจูน r35 กันนะครับ เพราะว่ามันมีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะผมก็เลยจะต้องรีเมคนิดนึงนะ คันนี้คุณผู้ชมก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ผมเนี่ยเอาไปแจกบ่อยมากเลยนะสำหรับ r35 คันนี้ หนึ่งหกเก้าห้า เอส พี ก็จริงนะครับ แต่ว่ารอบมันอยู่ที่ หนึ่งพัน เออเพื่อนๆคงมีแหละ r35 คันนี้นะครับ รับรองเลยใครดูช่องผมเนี่ยมีแม่งทุกคนแน่นอนนะครับ ก็ผมแจกบ่อยมากนะคันนี้รู้สึกว่าแจกเกือบ สี่ห้า ครั้งอะมั้ง เกียร์เนี่ยก็ให้เซตตามผมเลยนะครับ แต่ช่วงล่างเนี่ยให้เซตตามนี้นะครับ เพราะว่า patch นี้จะเน้นที่ช่วงล่างนะครับ ว่าใครแม่งนิ่งกว่ากัน เพราะว่าผมบอกเลยว่าสเต็ปสี่หนึ่งสี่สำหรับเวอร์ชันนี้ไม่เหมาะนะครับ มันสับไม่ได้แล้วตอนเนี้ย รถที่แรงที่สุดน่าจะเป็นตระกูลรถบัคนะครับ เอาง่ายๆว่ามันเป็นยุคทองของรถบัคเลยนะครับเวอร์ชันนี้ เพราะว่าอย่างว่านะมันสับไม่ได้แล้วก็ไม่มีอะไรที่มาต่อกรกับรถบัคได้นะครับ แต่จะบอกว่าสูตรที่ผมเอามาใช้เนี่ย คนเริ่มเอามาใช้กันเยอะมากขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลามัน สามจุดเจ็ดแปด เลยนะ คือแรงมากๆนะครับสำหรับรถบัค แล้ว patch นี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันปรับให้รถบัคเบรกได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่ารถมันแรงมากๆ มันจะเบรกไม่อยู่เลย แต่เดี๋ยวนี้ตบเกียร์ให้เกียร์มันไปเกียร์สองหรือว่าเกียร์หนึ่งตามที่เราเซตนะครับ แล้วเราก็กดเบรกรถมันจะหยุดทันทีเลยนะครับ คือแม่งขี้โกงมากนะรถบัคเอ่อ patch เนี้ยโกงสุดๆแล้วผมบอกเลย <laughs> ตั้งแต่เล่นมานะครับ patch นี้แม่งโกงสุดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาแบนไปช่วงหนึ่งมั้งแต่ไม่รู้ทำไมเอากลับมานะ เดี๋ยวเรามาดูรันเวย์นี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสามวินะ เดี๋ยวนี้รถสามวิเยอะมากนะครับ เมื่อก่อนนะมันมีไม่กี่คันที่ทำได้นะดูดิ นี่ขนาดแม่งหลุด map นะ สามจุดเจ็ดแปด นะครับ แต่ภาพมันกระตุกนิดนึงนะ เพราะว่าผมปรับกราฟิกสูงนะ เครื่องมันอาจจะร้อนเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกทีนะคุณผู้ชม จริงๆเนี่ย จี อาร์ มันทำแบบสเต็ปลากไม่ได้นะครับ ต้องเล่นมุมกล้องนิดนึง อย่างที่ผมบอกนะ ใช้มุมกล้องที่สี่หรือว่ามุมกล้องที่สองก็ได้นะครับ เทคนิค เนี่ยลดกล้องมาประมาณนี้แล้วก็กดเลย เนี่ยรถมันจะไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะ ชนยังไงมันก็เข้าอยู่ดี โอ้โห ดูเวลาดิ เห็นไหม ไม่ทิ้งกันเลยนะ โคตรดีนะครับ แรงจัด โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลองไปจูนดู ถ้าเกิดว่าได้ไม่ได้ยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วมันมันได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าทำตามที่ผมบอกนะครับ เออ แล้วรถเนี่ยก็มีกันอยู่แล้วใช่ปะลองไปจูนเล่นดูนะ ติดปัญหายังไงก็คอมเมนต์แล้วกัน แล้วถ้าเกิดคลิปหน้าอยากให้ผมทำรถอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับ เดี๋ยวจัดให้เลยนะน้องๆ ช่วงนี้พี่ว่าง ว่างจัดเลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ